สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็เดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำเขา30นะคะ เป็นหมายใหม่ที่เราสองคนยังไม่เคยไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆทางนะคะ มีแต่ธรรมชาติเลย วิวสวยมากๆเลยระหว่างทางนะคะ ถนนทางเข้าดีมากๆนะคะทุกคน รถยนต์สามารถไปได้รถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้เช่นกันนะคะ เราก็จะเจอดอกไม้ข้างทางริมทางด้วยนะคะ ก่อนที่จะถึงอ่างเก็บน้ำเขา30นะคะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของเราสองคนที่ได้มาเลยนะคะ ระยะทางก็ไม่ไกลนะคะ ถึงแล้วนะคะก็จะเจออ่างเก็บน้ำนะคะ ก็จะมีน้าๆนะคะ มาตกปลามาถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นที่เราได้มากันนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลย โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะคะ จะบอกว่าธรรมชาติสวยมากๆ อากาศดีมากนะคะ เรามากันช่วงเย็นนะคะ อากาศไม่ร้อนเลย